ครับ สวัสดีครับ ครับ พอดีนะครับ ผ่านฝนมานะครับพี่น้อง น้ำท่วมทางนะครับ ตอนนี้ได้จอดอยู่นะครับ ข้างทางนะครับ ไปต่อบ่ได้นะครับ ฝนแฮงหลายนะครับ น้ำเต็มไฮ่นานะครับ บางหม่องจะว่าคันแทขาดครับพี่น้อง ครับ น้ำท่วมทางครับ มองบ่เห็นนะครับ ไปต่อบ่ได้นะครับ ต้องหยุดก่อนครับ หยุดพักก่อนนะครับ นะครับ ช่วงนี้นะครับ หม่องนี้ที่ผมจอดอยู่นะครับ มันเป็นเนินๆ เนี่ยนะครับ เนินๆ เนี่ยนะครับ และอาศัยช่วงนี้นะครับ อยู่นะครับ ครับ ก็เลยจอดพักก่อนนะครับ นี่สถานีนะครับ ตำรวจภูธรนะครับ หนองสังนะครับ อำเภอแก้งคร้อ ชัยภูมินะครับ ตรงจุดนี้ครับ เป็นจุดที่สูงแน่นะครับ ที่มันผ่านมานะครับ ที่ผ่านมาก็ โอ้ นะครับ น้ำเต็มทางนะครับ ครับ เต็มทางครับ มาขี่มาขับยากนะครับ เลยมาหาจุดช่วงที่สูงๆ ครับ เพื่อที่จะจอดพักรถนะครับ อันตรายนะครับ ในที่จะได้ฝืนต่อไปนะครับ ก็เลยเข้าใจว่าสิบ่ตกแฮงนะครับ พี่น้องก็ขี่มาช้าๆ นะครับ มันแฮงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แฮงขึ้นมาเรื่อยๆ ยังดีที่บ่ค่อยมีลมเท่าไหร่นะครับ ก็ดินน้อยลมนะครับ แต่ฝนแฮงอีหลีนะครับ น้ำข้างกำแพงนะครับ น้ำข้างกำแพง นายตำรวจนะครับ นั่นครับ เสื่องกำแพง <laughs> ครับ มันไปบ่ได้ดอก บ่เห็นทาง นะ ลงมาก็ลงมาเท่านั้นละ
คิวเส้นกัน คิวเส้นเขาเลยนะ มีจะมีแม้แต่ตอนมาบ้านไม่ได้ ลมแฮงเด้อ ลมห่างห่างห่าง